ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีอีเวนต์ผู้กล้าที่ควบคุมได้คุกกี้อลหม่านด่านที่ 15 จนถึงด่านสุดท้ายนะครับเป็นด่านที่ 24 ก็จะมี 10 ด่านนั่นเอง และเราจะได้รับของสะสมนะครับเป็นทางฝั่งของถุงของขวัญนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแก้วจะใส่เวลาไว้ให้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเลื่อนไปดูส่วนที่คุณผู้ชมต้องการได้เลย แก้วเริ่มที่ด่านที่ 15 นะครับเมกาคุกกี้ มาถึงนะครับทางฝั่งของเจ้าชายลูกกระจอกนะครับบอกว่านั่นมันเมกาคุกกี้ แต่เจ้าชายลูกกระจอกองค์นี้มีความหิวกระหายระดับราชัน คุกกี้ของกอบบินนักอบยังคงออกอาละวาดภารกิจของเราต้องดำเนินต่อไป โอเคมาถึงนะครับให้ชมปล่อยเจ้าชายนะครับลงไป ด้านบนเลยนะครับแล้วก็ มาแตะไปที่พ่อมดน้ำแข็งนะครับแบบนี้เลยแตะไปที่พ่อมดน้ำแข็งนะครับเพื่อที่จะกำจัดมันนะครับเพราะมันโจมตีทางอากาศนั่นเองแล้วเรามาแตะด้านซ้ายนะครับที่พ่อมดน้ำแข็งก็จะโจมตีด้านล่าง แล้วก็ตัวบนครับแบบนี้เลย จากนั้นก็โจมตีทหารครับให้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมินเนี่ยน แล้วก็ซูเปอร์มินเนี่ยนครับหรือว่าซูเปอร์ลูกกระจอกนั่นเอง แล้วก็จะเข้าไปนะครับด้านซ้าย ลงไปด้านล่างครับแบบนี้เลยแล้วเราลงมาที่ด้านล่างครับตรงนี้ แล้วแตะไปที่น้ำยาล่องหนนะครับแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายของเจ้าชายเลย แล้วเราเข้าไปที่น้ำยาล่องหนนะครับเพื่อที่จะซ่อนตัวนะครับแล้วก็โจมตีไปที่ป้อมภูด้านซ้ายนะครับแบบนี้ แล้วก็ไปที่ป้อมลาวาด้านขวานะครับ จากนั้นครับเราก็จะเข้าไปท่านผู้ชมนะครับทำการโจมตีกับ มินเนี่ยนด้านขวาก่อนครับแบบนี้เลยเพื่อที่จะให้มันเป็นตัวแทง แล้วก็เราเข้าไปที่ผู้ไฟเทศกาลเลย เจ้าชายก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีได้แล้วก็จะคว้า3ดาวได้นั่นเอง ด่านที่ 16 เขาวงกตลูกกระจอก พอเราเข้าไปนะครับเจ้าชายก็บอกว่าท่านหัวหน้ามีคุกกี้บางส่วนอยากจะต่อสู้เคียงข้างเรา ไปที่เรนเดียร์ยกเยกในหมู่บ้านของเราแล้วปลดล็อกพวกมัน มาถึงนะครับเราจะต้องไปด้านซ้ายนะครับโดยให้ผู้ชมปล่อยเจ้าชายนะครับลงไปด้านซ้ายแต่ไปที่ลาวานะครับแล้วก็ไปที่ป้อมพูเลยแต่ไปที่ป้อมพูนะครับเพื่อที่จะกำจัดป้อมพูก่อนเลย จากนั้นโจมตีพ่อมดน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ทางเรานะครับเคลื่อนที่ช้าลงเราไปที่ลาวาด้านซ้ายต่อนะครับแล้วก็จะโจมตีไปที่ป้อมพูเลย โจมตีป้อมพูนะครับแล้วก็ตรงนี้มีพ่อมดน้ำแข็งครับเราแตะลงไป แบบนี้เลยนะครับแล้วก็แตะลงไปที่พ่อมดน้ำแข็ง เพื่อที่จะกำจัดมันครับแล้วเราลงไปด้านล่างที่น้ำยาโครงกระดูกครับเอาแก้วลืมแตะนะครับแตะไปที่ ป้อมพูก่อนเลย แล้วก็แตะเจ้าชายไปตรงกลางครับแล้วก็มาที่ทางฝั่งของค้างคาวนะครับพอมาถึงภูเขานะครับเราใช้ทำให้ตายเจ้าชายและแตะไปที่ภูไฟเทศกาลเลยเจ้าชายจะเข้าไปนะครับแล้วเราสามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นั่นเอง ด่านที่ 17 หิวกระหายไม่สิ้น ด่านนี้เราจะได้โจมตีฐานอลังการเลยนะครับมีมังกรเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็อาจจะตีช้าหน่อยนะครับแต่แก้วจะอธิบายให้ง่ายๆเลยนะครับให้ปล่อยเจ้าชายไปด้านบนนะครับแล้วก็แตะไปที่คุกกี้นะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับแล้วก็ด้านขวา แบบนี้เลยนะครับแล้วก็แตะไปที่ดูอิดเลย จากนั้นนะครับแตะไปด้านนอกครับเจ้าชายสามารถที่จะออกนอกด่านได้นะครับก็เราไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ มาที่ดูอิดเลยนะครับจากนั้นก็จะ โจมตีไปที่ป้อมพูเลย โจมตีไปที่ป้อมพูนะครับแบบนี้ แล้วก็ไปด้านขวานะครับลงไปด้านล่าง จากนั้นครับเราจะเข้าไปนะครับแต่ที่ป้อมธนู และใช้ท่าไม้ตายเจ้าชายเลยนะครับเพื่อที่จะเปิด สุนัขน้ำแข็งนั่นเองแล้วก็แตะไปที่ดูอินเลยนะครับมันก็จะลงไปด้านล่างเราไปที่ป้อมธนูก่อนเลย ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแบบนี้ แล้วเราลงมาด้านล่างนะครับก็จะไปที่ดูอินเลย แล้วก็แตะไปที่ ป้อมพูเลยนะครับแบบนี้จากนั้นก็โจมตีกับบอลลูน รวมถึงมังกร แล้วก็ลงไปด้านล่างนะครับแต่ที่บอลลูนจรวด แล้วก็ไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้ เราไปที่ มังกรครับแบบนี้เลย แล้วก็มาที่บอลลูน บางทีเนี่ยเราอาจจะผ่านด่านได้นะครับเพราะว่าทางเราจะเข้าไปจากนั้นเราเข้าไปนะครับเรารอให้พวกลาวานะครับมันเข้าไปก่อนแล้วก็แตะไปที่ด้านในนะครับป้อมด้านในนะครับพอลาวาเข้าไปแล้วนะครับเราก็ตามไปเนาะเพราะมันจะมีลูกโป่งสีดำนะครับทำให้เราจะให้ลาวาเนี่ยเป็นตัวแทงแล้วก็เก็บ3ดาวได้นะครับก็จะใช้เวลานิดนึงแต่เป็นวิธีที่ทำ3ดาวได้ชัวร์เลย ด่านที่ 18 การมาเยือนครั้งยิ่งใหญ่ ปูมานะครับแล้วก็บอกว่าอะท่านหัวหน้าและบรรดาผู้กล้า ข้าได้ทำการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ คุกกี้ชั่วร้ายกำลังออกอาละวาด ไม่ล้อเล่น แล้วก็เราถึงนะครับให้ผู้ชมปรับปูเป็นภาคพื้นดินก่อนนะครับบางทีเป็นภาคอากาศเนาะก็แตะไปด้านซ้ายที่รูปเท้านะครับแล้วก็ไปด้านขวานะครับแตะไปที่นักขว้างหินนะครับแตะไปที่นักขว้างหินเลย เราจะกำจัดนักขว้างหินก่อนเลยนะครับ2ตัวและแตะไปที่ยูนิคอร์นนะครับจากนั้นแตะไปที่กิ้งก่าอสรพิษนะครับด้านล่างปูจะลงมานะครับแล้วโจมตีไป แล้วก็เราโจมตีไปที่คุกกี้เลย แล้วเรามาที่ป้อมพูกันนะครับด้านซ้าย ป้อมพูก็จะพังลงไป จากนั้นเราก็จะเข้าไปนะครับก็รอแป๊บนึงละกันให้มันโจมตีป้อมพูนี้ก่อนนะครับจะได้ให้กิ้งก่านะครับเข้าไปนำหน้า เราลงไปนะครับแล้วก็แตะไปที่ค้างคาว ด้านบนครับด้านซ้าย แล้วก็แตะไปที่เสาลาวาเลย จากนั้นครับให้ปูไปด้านบนครับก็แตะมาที่เมื่อเสาลาวาพังลงไปนะครับแตะไปที่ป้อมพูเลย แล้วก็แต่ปูนะครับเดินไปด้านบน มีพ่อมด ซุปเปอร์พ่อมดด้วยนะครับอยู่ด้านบน แล้วเข้าไปนะครับแบบนี้แล้วแต่ไปที่ก๊อปปี้รับลวงเลย แล้วก็แต่ที่ซุปเปอร์พ่อมดเลยนะครับจากนั้นเราไปด้านซ้าย เราไปเอาสัตว์เลี้ยงกันนะครับเป็นฟอตตี้นะครับแล้วก็ นกคู่อัศนีนะครับแต่ไปแล้วลงไปด้านล่างครับเราจะไม่เข้าไปด้านบนเราจะลงไปล่องล่างกันนะครับแบบนี้ แล้วก็เราจะ ทำการแตะไปที่บอลลูน แล้วก็บอลลูนนะครับแล้วก็ไปต่อ ก็เดินตามทางเลยนะครับเราจะขึ้นไปด้านบน เอามันมีทหารแคนนะครับฉะนั้นเราแตะก่อนเนาะเคลียร์ทหารแคนก่อนนะครับก็จะขึ้นไป แตะไปที่อาคมรกชัดเลยนะครับเพื่อที่จะ ให้ ด้านขวานะครับมันเสาโมนานะครับไม่ทำงาน เราไปด้านบนต่อเลยนะครับเจอคุกกี้ก็โจมตี แล้วก็ไปต่อนะครับไปที่น้ำยาล่องหนไปที่น้ำยาล่องหนนะครับแล้วก็แตะไปที่น้ำยาล่องหนเลยนะครับเพื่อที่จะให้ปูไปแอบนะครับแล้วก็แตะไปที่ผู้ไฟเทศกาลเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้แล้วนั่นเอง เลเวล19นักสแปมมังกร พวกมันแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆท่านหัวหน้าต้องปิดลงทำงานผลิตของเล่นแล้ว โอเคมาถึงนะครับเราปรับปูเป็นภาคพื้นดินก่อนครับแล้วกดไปด้านล่างนะครับแตะไปที่ขวานด้านซ้ายนะครับ แตะไปที่ขวานนะครับแล้วก็แตะไปที่ขวานด้านบนนะครับแบบนี้เลย ปูจะขึ้นไปนะครับแล้วมังกรไฟฟ้าจะโจมตีทหารออกมานะครับทหารก็จะออกไปนะครับแล้วก็โจมตีจากนั้นนะครับเราแตะปูไปด้านล่างแตะไปที่ดูอิฐด้านซ้าย ด้านขวานะครับแล้วเลือกปูนะครับให้มาอยู่ตรงกลางพอปูอยู่ตรงกลางแล้วนะครับกดท่าไม้ตายเลยก็จะยิงลูกไฟไปนะครับแล้วเราก็จะพังได้จากนั้นแตะไปที่พลุไฟเทศกาลเลยนะครับฐานมันจะชุลมุนวุ่นวายนะครับปูจะเข้าไป แล้วก็จะทำการโจมตีได้นั่นเองนี่ก็เป็นวิธีการโจมตีด่านที่19ง่ายๆนะครับด้วยปู แล้วก็การโจมตีแบบง่ายๆเลย ด่านที่20การกลับมาของกอบบิน ด่านนี้นะครับเฮ้ยเจ้าคุกกี้จำข้าได้ไหม เรียกข้าว่ากอบบินนักประดิษฐ์และข้ามีอะไรมาฝากกับเจ้าด้วย ท่านหนูหน้าปลดปล่อยของเล่นของข้าเพื่อช่วยเหลือผู้กล้าของเรา เราจะได้ใช้ควีนครับก็ปล่อยควีนลงไปด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลย แล้วก็กดไปที่ระเบิดเลยนะครับ แล้วก็ไปด้านซ้ายแต่ที่น้ำยาล่องหน แล้วแต่ไปที่ยักษ์ ซุปเปอร์แม่มด แล้วก็กอบบินแล้วก็หมูป่านะครับ แล้วก็ลงไปด้านล่าง เราลงไปด้านล่างกันนะครับตรงนี้เลยแต่ที่น้ำยาล่องหนน้ำยาวิ่งไวนะครับแล้วก็ด้านขวาน้ำยาวิ่งไว แต่ไปที่โกแข็ง พ่อมดน้ำแข็งพ่อมด แล้วก็หมูป่านะครับเราไปด้านขวา ไปต่อนะครับตรงนี้ แต่ไปที่ ระเบิดนะครับแบบนี้เลย แล้วก็แต่ไปที่แม่มดนะครับทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้น้ำยาเราไปด้านบนต่อออกด้านบนมาแล้วนะครับเราก็จะเข้าไป ตรงนี้มีช่องว่างนะครับเข้าไปแล้วก็เข้าไปนะครับใช้ท่าไม้ตายโจมตีได้เลยนะครับกับผู้ไฟเทศกาลแล้วก็จะคว้าสำดาวมาได้นะครับด้านนี้คือเราต้องดึงความสนใจของคุกกี้ตัวใหญ่นะครับให้มันออกไปนะครับแล้วเราก็เข้าไปโจมตีผู้ไฟ ด่านที่ 21 ล่องหนไร้เงา ด่านนี้เป็นด่านที่แก้วชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันให้ปล่อยเจนะครับลงไปด้านล่างแต่ไปที่น้ำยาล่องหนล่องหน แล้วก็ล่องหนด้านขวานะครับแล้วก็แตะไปที่อาคมพิษนะครับจากนั้นพออาคมพิษทำงานนะครับเรามาที่อาคมพิษก่อนนะครับเพื่อที่จะดึงแถงแคนออกมา แล้วก็จะให้ฐานของเราโจมตีแถงแคนนะครับแถงแคนก็จะตายลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็มันเหลือเป็นมังกรน้อยนะครับเราไปด้านซ้าย ก็จะไปที่จิ้งจอกแห่งจิตวิญญาณเจ๊จะลงมาครับเราไปด้านขวาตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมไปแตะนี่ก่อนเลยนะครับก็จะเป็น แล้วก็แตะน้ำยาล่องหนนะครับแล้วก็มาที่ด้านซ้าย เข้าไปที่น้ำยาเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ แตะไปที่ ใช้ท่าไม้ตายเจนนะครับแล้วก็จะโจมตีกับเสาโมนะเลยนะครับเราไปที่น้ำยาล่องหน แล้วก็ตรงนี้เราจะเพิ่มเลือดก่อนเนาะคุณผู้ชมอาจจะอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มเลือดพอเลือดเต็มแล้วนะครับก็ไปต่อเลย แล้วก็ไปที่น้ำยาเพิ่มเลือดด้านขวานะครับ แล้วเราก็จะขึ้นไปด้านบนกันแต่ไปที่น้ำยาล่องหน แล้วก็แตะไปที่ผู้ไฟเทศกาลครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะผ่านด่านที่ 21 ได้แล้วนั่นเอง ก็เล่นได้ง่ายๆเลยนะครับ ด่านที่ 22 ไล่ล่ายักษ์ใหญ่ ด่านนี้ค่อนข้างยากฉะนั้นแก้วจะสอนแบบง่ายๆนะครับให้ผู้ชมปล่อยเจ๊ลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วแต่ไปที่จิ้งจอกด้านซ้ายใช้ท่าไม้ตายเลยครับพอเจ๊ล่องหนครับท่านผู้ชมแต่ไปที่คบเพลิงด้านขวานะครับตรงนี้แต่ลงมานะครับแบบนี้เลย เจ๊จะไปนะครับแล้วก็จิ้งจอกจะล่องหนนะครับทำให้ทหารไม่ตามมานั่นเองมันก็จะกลับไปนะครับแล้วก็ไปที่ค้างคาว เราไปที่ค้างคาวนะครับแล้วก็จะไปที่ ซามนะเลยนะครับเจ๊ก็จะปาหอกที่จรวดครับไปโจมตีกับซามนะ เราไปด้านบนนะครับตรงนี้ ก็จะขึ้นไปนะครับแล้วก็ ใช้น้ำยาเพิ่มเลือดนะครับตรงนี้เลยเราไปด้านขวาต่อนะครับโจมตีกับพ่อมด น้ำแข็งเลยนะครับด้านขวา3ตัวนะครับเราไปที่เปก้าเลย แล้วเราก็จะเข้าไปกันนะครับโดยเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับตรงนี้ แล้วก็ไปที่โกแข็งเราแตะไปที่โกแข็งเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แตะไปที่โกแข็ง ขวาน ครับและใช้น้ำยากระโดดลงไป เราเอาเจสถอยหลังมาก่อนครับแบบนี้เลยและกลับไปนะครับก็จะไปโจมตีกับน้ำยากระโดดด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็เราจะเอาเจ๊ถอยมาก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊จะตายลงไป แล้วเรามาที่ น้ำยา ป้าเลยนะครับแบบนี้เอาเจ๊ถอยหลังมาก่อนครับโอเค โอเคนะครับรอให้ คุกกี้นะครับมันตายลงไปก่อน จากนั้นเราลงไปด้านล่างนะครับที่ผู้ไฟเทศกาลเลยเจ๊ก็จะวิ่งมานะครับแล้วก็จะโจมตีไปได้นะครับตรงนี้ต้องอาศัยจังหวะนิดนึงเนาะยังไงชมลองเล่นช่วงนี้ได้นะครับก็หลบหลีกให้เจ๊นะครับเข้าไปโจมตีผู้ไฟได้เลย ด่านที่ 23 เขาวงกตรอยัล แก้วบอกเลยนะครับว่าด่านนี้นะครับใน 24 ด่านด่านนี้เป็นด่านที่แก้วชอบมากที่สุดเลยนะครับมันสร้างสรรค์มากๆเลย จะต้องเล่นเป็นขั้นเป็นตอนนะครับทำตามแก้วเป๊ะๆเลยนะครับเพราะเราจะให้กอบบินวิ่ง4 คูณ 100นะครับแล้วก็ลงไปโจมตีกับผู้ไฟเทศกาลด้านล่างนะครับเพราะเจ๊ไม่สามารถที่จะโจมตีได้นะครับก็ปล่อยเจ๊ลงไปนะครับและแต่ไปที่ป้อมพ่อมดนะครับเราจะต้องโจมตีอาวุธก่อนเลยนะครับมี3อาวุธเนาะก็จะเป็นป้อมพ่อมดป้อมธนูแล้วก็เครื่องยิงหินนั่นเองเจ๊เข้าไปนะครับเราไปที่ป้อมธนูต่อเลย แล้วก็จะขึ้นไปนะครับแล้วลงมาถ้ามีคุกกี้มานะครับก็กำจัดมันก่อนนะไม่งั้นเจ๊จะตายลงไปแล้วผู้ชมนะครับแตะลงไปที่ต้น แคทมันนะครับด้านขวาเพื่อดึงคนขี่แกะมานะครับแล้วก็จะ โจมตีเลยนะครับแบบนี้โอเค จากนั้นนะครับเราจะไปต่อ แล้วเราก็จะโจมตีกับ ค้างคาวนะครับแล้วก็ถอยมาก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ สมุนานะครับมันโจมตีกับค้างคาวนั่นเองแล้วเราก็ปล่อยเพิ่มนะครับลงไปด้านล่าง เราโจมตีค้างคาวเพิ่มได้แล้วนะครับเราไปต่อเราไปที่โกเลม แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลงมานะครับจากนั้นเราจะต้อง ไปปลดปล่อย ก๊อปปี้รับรวมครับก็จะต้องโจมตีที่ซุปเปอร์ธนูนะครับปล่อยยาบ้า น้ำยาพุงกระดูกลงไปนะครับแล้วเราลงไปด้านขวา เราไปต่อนะครับเราไปกำจัดเสาลาวากันนะครับให้ชมลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็โจมตีไปที่เสาลาวานะครับใช้ถ้าไม่ตายของเจ๊เลยก็ได้ แล้วก็โจมตีกับ ตรงนี้นะครับเราจะไปต่อนะครับด้านบน ตรงนี้ เราจะมาด้านล่างนะครับแล้วก็ จะดึงทางฝั่งของคุกกี้นะครับออกไประวังอย่าให้เจ๊โดนฟันนะครับเข้ามานะครับโอเคเดี๋ยวเราดึงคุกกี้ไปนะครับแบบนี้ ให้คุกกี้ออกมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวแก้วจะดึงคุกกี้ไปก่อนนะครับแบบนี้เลย โอเคคุกกี้ออกมาหมดแล้วนะครับเราลงไปด้านล่าง แล้วเราก็ใช้มาโจมตีที่น้ำยากระโดดนะครับทางฝั่งของเจ๊ก็จะ ปลอดภัยนะครับแล้วก็ถ้าเจ๊ตายไม่มีปัญหานะครับเราขอให้กอบบินนะครับมันเข้าไปที่ภูไฟเทศกาลได้นะครับแล้วก็สมาธิจะเก็บ3ดาวได้นะครับนี่ก็เป็นความท้าทายที่แก้วชอบที่สุดเลยนะครับของอีเวนต์นี้มาถึงด่านที่ 24 ด่านสุดท้ายศึกโค่นโรงทำงานผลิตของเล่น ก็จะเข้าไปนะครับด่านสุดท้ายก็แน่นอนนะครับว่าจะต้องอลังการนี่แหละโรงทำงานผลิตของเล่น มากอบกู้แคทมากันเถอะท่านหัวหน้า ไอ้เต้าเหนื่อยก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับนี่จะเป็นด่านที่เราต้องไวนะครับแล้วก็เดี๋ยวแก้วบอกวิธีโจมตีให้ได้3ดาวนะครับเรามาด้านซ้ายสุดเลยนะครับลงไปด้านซ้ายปล่อยเจ๊ลงไปนะครับและใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็แตะไปที่สุนัขลาวานะครับแบบนี้เลย จากนั้นก็จะลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็ ไปด้านบนนะครับเพื่อที่จะดึงฐานออกมานะครับแล้วก็ไปด้านขวา มาด้านขวานะครับแบบนี้เลย แล้วก็มาที่ จามรีนะครับจากนั้นขึ้นไป เราเข้าไปด้านบนครับก็ไปโจมตีกับพ่อมด น้ำแข็งนะครับเพราะเรามีอุปกรณ์ของเจ๊ใหม่นะครับเป็นอุปกรณ์ รองเท้าบูทไฟฟ้านะครับจากนั้นก็คอยโจมตีตรงนี้นะครับเราจะเข้าไปนะครับก็โจมตีอาวุธถ้าดูแล้วนะครับมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับเราอาจจะ เลาะเข้าไปนะครับโจมตีกับ ผู้ไฟเทศกาลได้เลยนะครับแบบนี้เลยอันนี้คุณผู้ชมต้องหาจังหวะดีๆนะแล้วก็เข้าไปนะครับก็จะได้3ดาวบางทีเราอาจจะพลาดนะครับก็เอาใหม่เนาะแก้วเชื่อว่าคุณผู้ชมทำได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็แก้วได้สอนตีทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านที่1ครับถึงด่านที่24นะครับก็เป็นอีเวนต์ผู้กล้าที่ควบคุมได้คุกกี้อลหม่านครับคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรกับอีเวนต์นี้นะครับชอบไหมที่เขาให้เราเล่นแบบนี้ได้นะครับและอยากให้เขาเอาไปใช้ในเกม Clash of Clans จริงๆหรือไม่ก็สามารถที่จะร่วมพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็คุณผู้ชมเปิดได้หีบอะไรนะครับเปิดได้หีบ legend ไหมได้ของดีหรือเปล่านะครับมีอะไรที่อยากจะมาอวดก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับวันนี้แก้วลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมและสนับสนุนแก้วมาตลอดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ